ประตูฝั่ง
ครับ เสร็จแล้วกอดคุณพ่อหน่อยกอดคุณพ่อหน่อยกอดคุณพ่อหน่อย
ทิศใต้นะครับ เราก็จะได้ทำการแห่นาค
กอดคุณพ่อหน่อยกอดคุณพ่อหน่อย เอออ่านหน้าทางนี้อ่านหน้าทางนี้โอเค
แห่นาคออกมาแล้วก็จะได้มารับศีล
ครับ คุณพ่ออยากบอกอะไรลูกก็บอกนะครับกอดให้ชื่นใจครับกอดให้ชื่นใจเลยครับ
รับศีลเสร็จเราก็จะมีการ ขี่ เจ้านาคนะครับ
ให้สมกับที่เรารอวันนี้มานะครับอ่าอยากพูดอะไรกับลูกก็พูดเลยครับโอเคกราบคุณแม่หน่อยครับกราบคุณแม่หน่อย โอเคครับ โอเคแล้วก็กอดคุณแม่หน่อยครับ อ่ะกอดคุณแม่หน่อยครับกอดคุณแม่ไว้ครับอ่ะนะ
นะครับนี่ เป็นบุญกุศลที่พ่อแม่ได้เลี้ยงทนุถนอมเรามา
เป็นไงชื่นใจไหมคุณแม่ โอเค
ตั้งแต่เล็ก
ครับ
ตั้งแต่เป็นเท่าตาหอย จนมาได้
คุณแม่เป็นไง
ปลื้มใจมาก
ปลื้มไหม
จ้ะ
สมใจเนาะ
จ้ะสมใจ
สมกับสมกับที่เราสมกับที่เรา <laughs> สมกับที่ที่คิดหวังไว้เนาะครับเขาทำให้เราได้แล้ววันนี้ ครับ <laughs> คุณพ่อชื่นใจไหมวันนี้
ชื่นใจครับ มีความสุขมากครับ ดีใจมากครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ <laughs>